แหมยักคิ้วด้วย ครับ ลูกอะโชคดีขนาดไหนรู้ไหมเกิดเกิดเป็นผู้ชายอะใช่ไหมโชคดีไหมคิดว่าตัวเองโชคดีไหมจะจะตอบใช่ไหมจะตอบใช่ไหมอีกนิดนึงเดี๋ยวพูดได้ อืม เออใช่ลูกก็โชคดีเกิดขนาดไหนเกิดมาเป็นผู้ชายอะ ใช่ไหมผู้ชายหัวหน้าครอบครัว ใช่ ถ้าเปรียบเสมือนครอบครัวเป็นประเทศนะ ถ้าบ้านเป็นประเทศเนี่ยเราก็เหมือนนายกรัฐมนตรีอะลูก อ่าใช่ เหมือนนายกเลยเราอะอืมในบ้านเราอะเราเป็นผู้ชายเรา เราเป็นรัฐมนตรีว่าการ ทุกกระทรวงทบวงกรมเลย ลูกเข้าใจไหม เข้าใจปะ มันตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยเช้ามา ตื่นเช้ามาอากาศแจ่มใสเราก็ดูเรื่องความสะอาด ขยะใบไม้อะไรบริเวณรอบบ้านเนี่ยลูก นี่ก็เหมือนเราเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเออทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเออหลายอย่าง ใช่ไหม ตกเย็นตกค่ำมาเราก็ดูแลห้องหับห้องหอ ใช่ ให้มันปลอดภัย จากขโมยขโจรใช่แล้วลูกเราก็เหมือนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ปิดประตูบ้านทำรั้ว บ้านให้มันมิดชิดปลอดภัยจากขโมยขโจรเข้าใจไหมลูก หืพอตกดึกมาก็ต้องมาคอยระวังป้องกันจากน่านฟ้า ก็เหมือนพ่อเป็นรัฐมนตรีกลาโหมใช่ ใช่ไหม เราก็ต้องเป็นรัฐมนตรีกลาโหมอีกใช่ไหม ต้องติดมุ้งลวดเออเดี๋ยวยุงเดี๋ยวแมลงอะไรมันบินเข้าบ้านอีกใช่ไหม เออเราเป็นทุกกระทรวงอ่ะ อืม ใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมลูกเออเป็นทุกกระทรวงอ่ะแต่แต่มีกระทรวงเดียวที่เราเราไม่ได้เป็น เราไม่ได้เป็นรัฐมนตรี อันนั้นคือกระทรวงการคลังลูก เข้าใจไหม เออครับ เราไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะแต่นอกนั้นเราเป็นหมดลูก รู้ไหมว่าใครเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคลัง คุณแม่ แปลกใจใช่ไหมลูก ไม่รู้คุณแม่เป็นตำรวจรุ่นไหน เอาเงินเดือนตำรวจไปหมดเลยสิ้นเดือนมา ไม่รู้นะ เดี๋ยวลูกโตมาเราจะปฏิวัติ ไม่รู้นะ เดี๋ยวลูกโตขึ้นมาเราจะปฏิวัติ โอเคไหม โอเคไหม เออ เยี่ยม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 เราจะปฏิวัติกันจับมือ จับมือก่อน เย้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 โตมาเราจะปฏิวัติเย้
เป็นซ่า